สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW ดิชั่นในเธอน้อง SOMI กลับมารอบนี้กับภาพโปสเตอร์ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังแน่นอนเพราะภาพโปสเตอร์มีลุคเป็นหนังแบบพวก high school ฝรั่งแบบพวกมินกง Mean Girls ไหมแล้วดูจากภาพ teaser น้อง SOMI ก็คือแบบว่าสวมบทนักเรียนสาวที่มีความแบบเปรี้ยวแซ่บมาก ดูจากภาพ teaser ไปเหมือนจะเป็นแบบคืนก่อนวัน prom night ไหมเพราะว่ามันจะมีเนื้อเรื่องของแบบพวกโรงอาหาร canteen ที่แบบเด็กฝรั่งนั่งกินข้าวกันแล้วก็เหมือนแบบว่ามีการเลือกชงเลือกชุดที่จะไปงาน prom night เพราะฉะนั้นก็ MV ต้องสื่อถึงความแบบปาตรงปาร์ตี้แน่นอนเธอช่วงชิงความเป็น prom queen หรือเปล่านั้น เพราะฉะนั้นก็เรามาฟังเพลงใหม่น้อง SOMI กันดีกว่าเธอเลยดีกว่าค่ะ อ่าเปิดมาก็เป็นแบบมงกุฎแล้ว My Day อุ้ยสีชมพูเหมือนกันเลย
거울 앞에서도 연습해
อู้ สวยอ่ะฉากเมื่อกี้เก๋นะแบบปุ๊บโตปั๊บเลย
이런 표정을 넌 좋아 해.
จริงๆน้องโซมีผมบลอนด์คือเข้ากับลุคน้อง SOMI มากอุ้ยเธอน่ารัก
어 떻 게 하면 더 연약해 정조해 보일까?
มีความแบบ
안 꾸 민 내 꿈
แซ่บๆนะอุ้ยเธอชอบฉากนี้ใน teaser มาก เหมือนแบบเป็น queen ประจำโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
마음을 너무 몰라
เออเอาดีๆผู้ชายแซ่บนะ
Just say it. 두려운
น้อง SOMI คือผมทองคือสวยมาก แซ่บแซ่บเวอร์
춤춰 you dumb dumb.
โอ้เพลงเลิศ อุ้ย ซี จี สวยอ๋อ feel เหมือนแบบไปปั่นหัวพ่อหนุ่มคนนั้นเหรอ โอ้ เออเลิศอ่ะ เฮ้ยเธอเพลงดีเพลงดีชอบนะฉันว่าได้เพลงใหม่ในการเปิดตอนแต่งหน้าแล้วเนี่ย
많이 못 먹어요. 양이 적어 서
อ๋อ feel แบบว่าเด็กๆทุกคนมีความฝันเนาะใช่ไหม
화장 못 참아야 너무 무서워.
อืม
Nah,
แซ่บ
I ain't got time for that.
แซ่บจริง
Act the part and rewind it back over and over.
โอ้เธอ MV เลิศแต่ฉันชอบ
Just make love or
อ่ามาแล้วมาแล้ว prom night prom night
마음을 너무 몰라 넌.
โอ้ยเธอชอบชุด concept ชุดคือดีมาก โอ้ยผมทองอยากทำผมทองตามเลยเธอ
감싸 안아줘.
โอ้ยเธอผู้ชายหล่อมาก
춤춰 you dumb dumb.
อืม เลิศ ชอบจังหวะนี้สุด
네 머리 꼭대기에서 춤춰
ดำดำ
영까지 끌었다는 것은 결국 이게 다 널 위한 거야. Dumb dumb dumb.
จังหวะคือแบบจี๊ดตี้ใจฉันมากอะจังหวะเนี้ยคือดี เอามีความแบบ การ์ตูนการ์ตูนอะการ์ตูนเมื่อกี้ฉากเมื่อกี้เหมือนแบบ Mean Girls เลย โอ้เลิศ ชอบพ่อหนุ่มคนนี้ใช่ไหมลูก โอ้ อืมดี
Dumb dumb 이제 애쓰지 않아도
แบบ MV มีความเหมือนเป็น story แบบ puppy love เบาๆอ่ะอ่ะจบแล้วเหรอลูก เอ้า จบเร็วมาก คือแบบ รู้สึกแบบแป๊บๆจบแล้วอะเธอเฮ้ยแต่เพลงดีนะชอบ ไม่เบื่อ ฟังได้เรื่อยๆ เอาดีป้าเพลงนี้ฉันคิดว่านะ เอาไว้เปิดตอนแต่งหน้า แซ่บลืมชัวร์เปิดไปแต่งหน้าไปเลิศ เอาเอาเอาเบื้องหลังดีนะ เอาดีๆ ชอบจังหวะ จังหวะดี โอ้ happy end เอาดีๆ เธอจะบอกว่า จบเร็วมาก จบแบบว่ายังไม่ทันตั้งตัวให้จบเลย คือเหมือนเพลงสั้นมาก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 คือจะบอกว่าทั้งเพลงที่ฟังเนี้ย hook สนุกสุดมาก คือเป็น hook ที่ฟังแล้วรู้สึกแบบอยากจะเลื้อยตามแบบว่าเธอที่ดูว่าเพลงเนี้ยถ้าเปิดตอนแต่งนงแต่งหน้านะ feeling มาเต็มพอแต่งเสร็จปุ๊บแซบลืมแน่ แล้ว SOMI คือสวยเกินสวยมาก เด็กอะไรก็ไม่รู้ยิ่งโตยิ่งสวยคือแบบโอ้โหเธอ และยิ่งผมบลอนด์รอบเนี้ยคือเข้าเข้ากับลุค SOMI มาผมบลอนด์ทีไรใจฉันก็คือแบบกรี๊ดคือสวยมาก อยากทำแบบอยากทำผมตามน้อง อยากแต่งตัวตามคอนเซ็ปต์ใน MV เพลง ทุกอย่างคือลงตัวแล้วเข้ากับน้อง SOMI มาก ส่วน MV เพลงจะมีความเป็นเนื้อเรื่องเหมือน high school ฝรั่ง puppy love นี่แหละความเห็นส่วนตัวพร้อมกับดู MV เพลงรู้สึกว่าเพลงอาจจะสื่อประมาณแบบว่าภาพลักษณ์อาจจะดูเหมือนเป็นสาวแซ่บสาวเปรี้ยวแต่จริงๆก็คือมีความแบ๊วความหวานๆแบบ puppy love น้องผู้ชายคนนั้นแล้วก็แบบว่าอยากให้เขาสนใจตัวเองแต่ตัวเองก็คือไม่ได้แซ่บลืมขนาดนั้น คือจริง ๆ คือเป็นคนเรียบร้อยแต่ภาพลักษณ์ดูแซ่บเท่านั้นเอง อันนี้คือสิ่งที่ได้จาก MV แล้วน้องก็สื่อออกมาให้แบบว่าว่าจริงๆฉันก็เป็นคนโกะกังนะ ไม่ได้แซ่บนะเปรี้ยวๆแต่คนซ่อนความหวานไว้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครชอบน้อง SOMI เพลงใหม่น้อง SOMI เพลงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน DUMB DUMB search YouTube DUMB DUMB แล้วดูน้อง SOMI รับรองเธอจะไม่ผิดหวังแน่นอนเธอสำหรับวันนี้ขอบทุกคนมากค่ะที่ตามดูช่องเราแล้วก็ดูเรา reply เพลงใหม่น้อง SOMI และคลิปหน้าจะช่ำลงไหนหรือจะ reply วงไหนนั้น ก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยเธอตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากน้อง SOMI DUMB DUMB ด้วยเธอ บ๊ายบาย
난 네 머리 꼭대기에서 춤춰 you dumb dumb.